武士も。
สวัสดีทุกคนกันอีกครั้ง หลังจากหายไปกันเป็นชาตินะครับ หลังจากการเรียนวิจัยแม่บอกคอแตกไปก็เลยมาแต่ทั้งวัน แล้วก็เพิ่งกลับบ้านมาประมาณสิบนาทีที่แล้วได้ คือจริงๆอัดไปแล้วรอบหนึ่งอะแต่แบบเน็ตทูรู้สึกมันมีปัญหาอะไรสักอย่างนี่แหละ หายไปตั้งแต่สองวันที่แล้วและ ซึ่งตอนนี้ก็ยังใช้ไม่ได้ แล้วก็เลยไปยืมเน็ตแม่มาใช้ก่อนในการถ่าย บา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  แล้วกะว่าสี่ทุ่มวันนี้กะจะทำวิดีโอถ้าเกิดแบบอยู่แล้วแบบพ่อไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบพอสี่ทุ่มแล้วก็ดูเลยว่ามันเป็นยังไง เอออยากซูมว่า โอ้ย
新しい情報だよ。
คือตอนนี้ไก่ก็พร้อมอยู่แล้วไงเดี๋ยวนะขอไปส่องเพลงแป๊บวันนี้กะจะมาทำซีซั่นชื่อ
早く確認してみよう。
Laggy Challenge แล้วดูสองเพลงดิ คือแบบ ไม่ใช่ กะจะมาเล่นสองเพลงนี้กันแล้วดูว่าด้วยความแหลกระดับนี้จะผ่านไหม <laughs> เป็นสิ่งที่น่าลองนะจริงๆ ดูดิโคตรไว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมไปมันเต็มแล้วนี่หว่าต้องเปลี่ยนก่อน
普段から
อ่านี้โอเคอันนี้ก็โอเคแต่อันนี้ไม่โอเค เอ้ยตัวหนึ่งอะไรวะ ลืมเดี๋ยว นี่ เอลี่เราเฉิดฉายมากอีอี เอ่อ นี่คือการเรียงลำดับนี่คือการเรียงลำดับตามความอวย <laughs> ของการ์ดแต่ละใบ โอเคทีนี้ก็มาลุยได้เอ้ย
部員
เฮ้ยเรา เอ่อถ้าเกิดจะเอาให้เต็มเร็วๆ เอ๊ะอ๋อโอเคโอเคงงเมื่อกี้นี่หว่าไม่เห็น เดี๋ยวนะมีตัวอะไรที่ยังบอลไม่เต็มบ้างไหมตัวนี้เอาไอ้นี่ออกไปเลยจะได้ ซีลบวกใจ ที่แต่เราคงไม่อยู่ทำไม เนี่ย อ๋อแสดงว่าคงเต็มแล้วเรายังไม่ได้ออกนะ เอาตัวไหนดีเอาเอลี่ไปก่อนแล้วกันนะอวย เอาคู่กัน
普段からドレスを着る機会があるのはマキちゃんだけだよね。
อะไรวะครับไม่รู้เรื่อง อ่า ไป
これはいけそう。
คือเล่นผ่านนี่คือแบบเมฟมากเลยอะแต่แน่นอนว่าไม่ผ่านอยู่แล้วทำใจไว้ซะ <laughs> แหลกขนาดนี้
レイター。こっちよ。
โอ้ยผ่านก็บ้าแล้วโว้ย
照れちゃうよ。
อ่า
照れちゃうよ。
照れちゃうよ。
มันจะไม่ผ่านเมื่อกี้ซะแล้ว เอ้ย
続くよ。見えたで。
บึ้มแน่นอนตอนนี้
君はやばい状態なんだよ。
เฮ้ย เราจะลองโคกุฮากุดู
見えたで。やったね。盛り上がってる。やがてこっちよ。見えたで。病気になる甘い薬をあげましょう。あっ
ว้าย
ダメ
อะไรวะกำลังจะเข้ามันมันเลยอ่ะโธ่ <laughs> จะมาแรงขนาดนี้เนาะอ่ะมาลองเพลงนี้บ้างดิ
一つだけ聞いたい
เออหาเพลง
私の
เพลงกันแล้วกัน
頑張ります。
โคคุฮากุบิโอริเดส
一つだけ聞いたい私のこと。
ตกใจนึกว่าใครหัวเราะ น่ากลัวมาก
一番に会えるかも今日は一発逆転よ。が騒いで一番にしたくなった。
โอ้ย
ドキドキ踊る瞬間
เออใช้ได้นะเนี่ย
私のことなど一番に気にしてないのだけどここにいるんだよ私が一発逆転よ。
เอ้ยเก้าเก้าแหม เออคิดในใจว่าจะถึงร้อยไหม เออตรงนี้ก็ยังผ่านอยู่
嫌われてない
อันนี้น่าจะเล่นง่ายกว่าไม่น่าหรอกง่ายกว่าแน่นอนอ่ะถ้าเกิดนับกัน
愛した
โอ้
嬉しいな。
เฮ้ยเมื่อกี้ผ่านมาได้ไงวะเนี่ย
一発逆転よ。
จะเปิดเสียงซาวเอ็มหัวเราะตอนกลางคืนนี่แบบมีสะดุ้งกันเลยนะ
最高よね。嬉しいな。一発逆転よ。一発逆転よ。
วันนี้เพิ่งเริ่มเล่นไปอยู่ปกติอะพอถึงบางทีเราจะเล่นนี่ไงเดี๋ยวถัดไปเราไม่เล่นน้ำทุกคนจะเล่นนี่ไง
嬉しいな。
อ๋อไม่ถึงร้อยป่ะ
最高よね。
เอาบึ้มสุดท้ายอีก อ่าโอเคถ้าเกิดนับว่าแหลกขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ <laughs> ใช้ได้สำหรับเรา
緊張しました。
อืมเออสำหรับเราก็ถือว่าใช้ได้จริงๆนะในอุตส่าห์ new record ให้อีก อ่ะไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นเนาะ ตอนนี้เหอะครับเราจะมา scouting ticket เพื่อลางหน่อยอ่ะ เฮ้ย No เฮ้ย แคป เฮ้ย เราอยากได้ตัวนี้มากเลยนะจริงๆ คือการนี้มันน่ารักอะ No รู้สึกดีใจ
普段から。
<laughs> แจ๋วไหนดูดิซอง เอ้ย กดผิด เอาเข้าไป
部員の。
ซอง ซอง ซองนะบัตรโดนเลย อันนี้รู้สึกเป็นเซตเบสบอลนะ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ โอ้โห สำเนียงแหมากเบสบอล โอเค อืมโฮโนกะอยู่ไหนวะ เฮ้ย โฮโนกะไม่ได้ขึ้นชาร์จอยู่แล้วเนาะ ช่างมัน ตอนนี้เราอวยใครมากกว่ากัน ใครอะคือคือตอนนี้อยากอวยฮานาโยมากกว่านะ แต่แบบตอนนี้ชอบการนิโกะมากกว่าเพราะการนี้มันน่ารักอะ งั้นเอาไปคนละตัวเลยกันลินคนละตัวไปเลย <laughs> เฮ้ย ไม่ค่อยจะอวยเท่าไหร่เลยสงสารมากีตัวนี้มากเลยอะ แต่เป็นคันตัวคะแนนเนาะเขาว่าเขากะจะเอาไปเข้าซีลแล้วมั้งซีลช็อปอะ คือแบบแถวๆเนี้ย เออเนี่ย ตอนนี้เริ่มไปเข้าซีลให้มันหมดแล้วเพิ่มสีเขียว อันไหนแบบไม่ได้ใช้ก็เอาเข้าซีลแม่งให้หมดจะได้ไปแลกเป็น ticket มาอะไรประมาณนี้ ตัวนี้เริ่มไม่อวยแล้วหล่อมากเลย แล้วแต่อารมณ์ ถุย อ่ะ อืม เอาไปด้วยเลยกัน เพื่อ ซีลสี่อันอย่างคุ้ม นิโกะเอ้ย ออกไป นิโกะก็เอาให้เราไม่เอาเราเอาอันนี้ไปให้หมดไป เดี๋ยวอัพให้เวลสิบเท่ากันดีกว่า รอแป๊บ เฮ้ย เออ แล้วไอ้นี่ของอะไรเนี่ย ก็น่าจะเป็นตอนเล่นอีเวนต์มั้ง อุ้ยห้าพันเลยเหรอ no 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 เก็บไว้อัพโฮโนกะ ไม่ยอม ถ้าจะห้าพันขนาดนี้นี่แหม โหดร้ายไหนดูซิ อัพเลย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้เยอะนะน่ะ เกือบเต็มเลย ไหนดูซิมีอะไรเกิดขึ้น
ほのかの
มีอะไรเกิดขึ้นไหม อ่า นี่ตัวนี้มีติด มีติดชาร์จ ใช้ศัพท์ซะน่าเกลียดเลยว่ะเรา นี่ต้องเอาเยลีไว้ตรงนี้ อวยอวย แล้วก็ เดี๋ยวต้องดูตำแหน่งแป๊บ อ่ะ เอาตัวนี้ไว้มุมนี้ เอานิโกะไปฝั่งนู้น อ่ะ แบบนี้ เออ เฮ้ย เดี๋ยวลืม งั้น อ่ะ เดี๋ยว สี่พันสามร้อย เอิ่มช่างมันเราเอาเอาลินออกไป เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่ตัวอะไร ฮันนี่มิโยงั้นเอานิโกะออกชั่วคราว ไปใส่ ใส่ใส่ ใส่ในโคโตริจัง แถวแถว อืม นั่นแหละ
あれ？
โอ้
今日はうちとペンギン見るんやないの？
สวัสดีครับโนโซ ไอดอลเอสอาร์เนาะงั้นเราไปฝั่งนี้
うんうんな、な、ん、ちゃ、な、な、ちゃ、な、ん、ちゃ、な、ちゃ、な、ん、な、ちゃ、ん、ん、なに、な、な、ん。
อ่ะ เชื่อดิมันก็ไม่ work อยู่ดีว่ะ แค่อยากสุ่มเพราะมันได้โชคดีถ้าไม่ได้อาร์ก็ไอไอนี่ไปเลย จะได้เท่าๆกับเซิร์ฟอังกฤษ เพราะรู้สึกจะมีสอง ticket อ่ะ เออ นั่นแหละ อ่ะ เน็ต เน็ตตาย อ่าฮะ อ๋อ โอเค
この子もけ。
ทีนี้ก็เอาให้นี่เต็มไปเลยจะได้ไปอัปเกรดเสียสักที โอเค เดี๋ยวนะ ตัวที่เอาเอาเฟลิกออกที่ไปไหนอะเฮ้ย เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเราเอาไปแล้วอะ อ้าว งั้นก็บึ้มดิ เอาไปตัวเดียวแล้วกันนะ อ่า มีอูมิ นี่ไง เดี๋ยวไปนี่อีกทีหนึ่ง โอ้ จิ้มดัว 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 เน็ตเริ่มตายขึ้นมา โอ้โห สัญญาณ
ブブイの
คือจริงเน็ตทูมันเจ๊งไปไง มีเขารู้สึกเขารายงานมาแล้วว่าเน็ตเจ๊งเงี้ย เอิ่ม เอ่อ นี่ไง เอ้ย เดี๋ยวเราไม่ได้ใช้หรอ เออ ไม่ได้อยู่ในทีมฮิวได้ไงฮะ เดี๋ยวเอาสองทีมฮิวดีกว่า
部員のみ
เนี่ย โห อ่า เนาะ เฮ้ย เดี๋ยวเราได้ตัวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เอ้ย จริง อ่า แล้วลืมไม่ตาตัวนี้ไปเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโคตรจืดจางอะตัวนี้ ไหนวะ โอ้ จืดจางมาก ก็เอาเข้าทีมสงสัยซะแล้วช่างมันเอาตัวนี้ทิ้งไปเลยก็ได้ เราไปหามันว่าอัปเกรดให้มัน โนโซ สีเขียวเหมือนกันคุ้ม ไปเลย โอเค จองทีมเขียว อืม เดี๋ยวแม็กเอแม็กวอร์ดเอลิได้เมื่อไหร่ค่อยว่ากัน เฮ้ย อี สีของ
も結構。
ยี่สิบเจ็ดแหม ว่าไงดีอะโอ้ยอยากได้ตัวนี้จังเลยว่ะแหม เพราะว่านะคงต้องเอามากิแม่ง
ほのかも。
มากิไม่ได้ใช้เนี่ยตัวเนี้ยแล้วก็ไม่ค่อยชอบด้วย ถึงจะเป็นตัวคะแนนก็ตาม ไหนเดี๋ยวไปส่องตัวอื่นก่อน โนโซแป๊บนึงเสียดายเลยเก็บไว้ ไม่มี ส่วนตัวนี้ตัวนี้อะ อะไรอะทานิวินโดว์หรอ น่าจะใช่อะแต่ยังกลัวอยู่เหมือนกันอะ มันก็รู้สึกเฉยๆนะแต่แบบยังเสียดายอยู่อุตส่าห์ล่อมาเนี่ยดูดิ ถูกด้วยนะ <laughs> เอาออกนี่ไหม อัพเวลไว้แล้วเก็บไว้ก่อน
普段から。
เฮ้ยจบเลย ลาก่อนมากิเราจะคิดถึงเธอ โหพันสองเลยเหรอ มันก็จะเพิ่มเป็นหมื่นใช่ป่ะ เออ
新しい情報だよ。早く確認してみよう。
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นขอไปส่องเซิร์ฟอังกฤษด้วยเลยกันนะ จะได้ทำไปทีเดียวอ่า แล้วก็ค่อยไปทำวิดีโอ scout ทีหลังถ้าเกิดแบบสี่ทุ่มแล้วมัน
武士も。
login บอลใหม่ทันนะโอ้ยอยากส่องเร็วๆเซตใหม่จะเป็นยังไง ถ้าเกิดเป็นโนโซหรือฮานาโยเงี้ยจะสุ่มเลยนะ แต่ถ้าเกิดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสุ่มแค่ ticket ก็พอ โหนั่งจนหลังช้าตอนนี้บีบแล้วไม่ไม่เจ็บเลย
お茶とスープ。
อะไรกัน อ๋อ เดี๋ยวต้องอ่าน story ก่อนยังไม่ได้เพลงใหม่มาเลยจะได้มาลองส่อง
りんちゃんは昔から花代のことを助けてくれて。
เกือบเต็มแล้วลิหลอดข้างบน เต็มตั้งแต่เจ็ดโมง เออรอ รู้สึก background เอาคอน่ารักมากเลยอะไอ้ background ชมพูตรงนี้มันก็จะเป็นสีฟ้า ส่วนไอ้ตัวพวกเนี้ย
ちょっとだけ待ってください。
<laughs> มันก็จะเป็นตัวของอคอแทน น่ารักดีนะ รู้สึกช่องของอุมิดะเขาจะมีอัปเดตแล้วใครรู้จักก็ไปดูได้เลย แล้วก็ ซองเขาจะมีแบบทฤษฎีว่ามันเป็นซองของ เอส เอส อาร์ คือความแรตัวใหม่หรือว่าเป็น ยู อาร์ กันแน่เขาแบบมีเปรียบเทียบก็ไปส่องกันเลยนะจ๊ะ นานมาก บอกตามตรงก็คืออ่านเลย
今日も練習頑張る。はーい。の、か、こ、え、い、す、お、あ、お、す、え、お、え、に、す、え、も、ね、こ、え、か、じゅ、て、お、た、た、か。
หืม อืม
びっくりされるんですけど、お茶とスープとカイロと耳当てとレッグウォーマーと、うーん、リュックがいっぱいです。
ที่เงียบนี่คือกินขนมอยู่นะเนี่ยถ้าเกิดเสียงมันเข้าไปข้างในก็ขออภัย อยากกินมากหยิบออกมาแล้ว อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ไปไกลขนาดนี้ อืม อะไรอีกเนาะ แล้วก็ไป quest มีอะไรอ่ะ บาบาบาเบบี้ โอ้โห เหลืออีกตั้งสามเพลง บอกตามตรงเพลงนี้เอ็กเปิดก็ค่อนข้างยาก ถ้าเกิดจะ full combo ให้ได้อะนะ ไม่ต้องหวัง full มาแล้วแดกขนาดนี้ดูดิ
まだまだにゃ。一緒に行くわよ。
不思議が偶然を招いてる。会えたのは会えた
ありがとう。
素敵な運命。
一緒に行くわよ。
It's a magical 流れる星は
絶好調だわ。
願いましょう、願いましょう。明日の奇跡を。
助かったわ。
したら
ありがとう。
ダメそうだよ。だから風の綺麗な
助かったわ。
空を
ありがとう。ありがとう。絶好調だわ。絶好調だわ。
見えたわ。絶好調だわ。ありがとう。ありがとう。一緒に行くわよ。
และเย้โอ้ยเอาบึ้มโอ้ยถ้าถึง S กะจะเอาไอ้นี่จะหน่อยโถ
嬉しいにゃー。
ไหนดูดีถ้าอะไรมีหวังแบบไม่ได้อะไรเลยเงี้ยเกรียนแน่ถ้าอย่างน้อยก็ได้ C กับ A ว่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไว้คราวหลังมาเล่น บอกตามตรงเวลาใช้ไอ้โปรแกรมเอส
りんちゃんは昔から花代のことを助けてくれ。
ซีอาร์ Pro นี้อัดอะคือมันแบบตัดไม่ได้ด้วยนะไม่งั้นเราจะตัดตอนช่วงอ่าน story ไปก่อนไงแต่ตอนนี้แม่ก็ดันหลับอยู่ข้างบนเนี้ยก็เลยไปใช้เครื่องแม่เขาไม่ได้
アイデアをまとめてみたわ。ご、い、え、に、い、
เบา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 
え、こ、きっと参加してくれる。
บอกตามตรงก็เห็นนิโกะใส่ชุดสีชมพูอยู่คนเดียวนี่คิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าแบบ
え、じ、え、た、と、え、
ใส่ตัวนี้มาไม่ผิดหรืออะไรอย่างนี้เลย
せ、え、な、わ、お、え、わた、ば、ま、え、ま、ま、み。
ว่าไมลินก็ไม่ได้ใส่เสื้อนอกเหมือนกันนี่หว่านะแสดงว่าเขาไม่ฟิกกดมากสินะโอ้แบตหายขนาดคำว่า story มันมาเรียงมายังแหลกอะเออได้อีกได้อีกมาเออตอนนี้แรงเริ่มมีปัญหาแล้ว
ぽかぽかお日様。
ไม่น่าถึงแค่ตรงนี้เพราะแรงร้อยสี่คงต้องนั่ง up rank อีกเออเข้าไปเร็วเร็วเร็วรู้สึกกว่าแบบกว่าจะจบอีเวนต์นี้แล้วก็เป็นเอ่อ Magician โคโตริมา
オープンキャンパス。
แล้วก็กว่าจะแบบจบอีเวนต์อีกอันนึงล่วงหน้า
はい。ま、え、ち、ぜ、ま、な、
เราถึงจะเป็นเซตวิกตอเรียนมามั้งรู้สึกน่าจะใช่แหละได้ยินเขาพูดถึงกันเยอะ
リンも試合がし、あ、
แล้วก็คงแบบมีใจอย่างน้อยร้อยใจอะเพราะเมื่อกี้มันแบบเจ็ดสิบเก้าแล้ว
う、ほ、え、た、え、ま、う。
นะคิมิโนะคุเซนี้นอมามามา
びっくりされるんですけど、白いご飯って素敵ですよね。なんであんなに白いんだろう。
เสียงมันก็กล่องฟิลยี่สิบเออเอาเข้าไปเออจริงก็มีห้าอยู่แล้วเปล่าเนี่ยแล้วก็เนี่ยส่วน ticket ก็มีเท่านี้กล่องสุ่มใส่ของนะคะเพื่อโอ้แลสามอีกแล้วเหรอ
部員のみな。
เออมีอะไรให้ มีอะไรใช่ไหม ไม่มีเหรอ ไม่มีจริงดิโห normal เอ้ยไม่ใช่ เออ ถูกแล้วเพียบเลย ไม่ได้สังเกตมัว rank up นี่เอง ตอนนี้ก็ตั้งใจ rank up ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดีจะได้แบบ มีเหิมในใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออต้องเก็บไว้ก่อนอะไว้ rank up นู่นนี่นั่นทั้งหลายแหละ ที่มา rank up ยากๆอย่างพวกไปฟาร์มทีหลังตอนสุ่มมา เน็ตเน็ตเออ เออหมุนไป อือหือ มีอีกเยอะ อืม โอ้โหเต็มตับมาเลย น่าจะได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ เต็มไหมเนี่ยไม่น่าแฮะ เออไป เอาจริงๆก็ไม่ได้อวยตัวนี้อะไรมากแต่เราเก็บไว้ใช้กับทีมฮีลไงก็แบบอัพไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราจะดูอะไรวะโกตรงนี้เออ อ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเอ้ยผิดอีกสเกล ของเลกูล่าเลกูล่าเหรอ อ๋อน่าจะเป็นในที่พวกใช้ใจป่ะ เนี่ยตรงนี้อือหือ แม็กบอมอีกมากมาย เออพี่เปา โห ไอ้ตรงสามอันเนี้ยไว้เราจะทำทีหลังเพราะว่าแบบเดี๋ยวเราเล่นเพลงไหนนะ เจอกันในอีเลิฟไดมอนด์ทิเก็ต Professional ผมไม่ได้ชอบอะไรสักอันเลย มันจะได้มีแรงใจเล่นหน่อยเลยอย่างเงี้ยนิวยาราโชฮทามเออมีแค่นั้นแหละก็เล่นคิมิโนะคุเซนี่ไป พอตามตรงไปดูความหมายเพลงนี้มาแล้วรู้สึกชอบความหมายดีนะตลกดีอะ ให้ดูก่อน Love Live มันจะมีแนวนี้อยู่
レッツゴー。
You love me <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ต้องเป็น You know me นี่หว่าเออมั่วผิดอีก
笑顔一番。
やったね。
頑張れ。
子供の頃はいつだって
笑顔一番。
泣き虫だった君なのに、いつの間にやら逆転したかも悔しいな。
ぐにゃ
プンプン。
กูคือเมื่อกี้มาอะไรบ้างเนี่ย
二人きりだとたまになぜか
笑顔一番。
横顔が大人に見え
まだまだここからです。
君のくせに心
助け出します。
違うの No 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 あれね
やったね。
友達だよね。無駄にドキドキ変
助け出します。
なあれね、幼なじみだから
やったね。
恋に落ちちゃうわけではないからね。
ไต่ซะหน่อยถ้าเกิดแบบน่าจะเอพิกมากเลย
笑顔いっぱい。いくにゃ
I
ー。やりますね。
เออหน่อย
いくにゃ
อีกหน่อย
You
ー。助け出します。やったね。やりますね。やったね。
มองทิศผิดนิดหน่อยเดียวเฮ้อบึ้มเลยโถ
まだまだいけるやんな。
โอ้กูดสองแบทหนึ่งเองโถ <laughs> สตอรี่อันเรารู้สึกถ้าเกิดอ่านอันนี้ ถ้าเกิดมีแบบต้องเอาแฟนเงี้ยรู้สึกน่าจะไม่ได้แล้วแหละเพราะมันจบแล้ว
ストーリーを選んでください。
น่าจะจบ chapter นี้น่าจะได้สักแปดสิบใจแล้วละมั้งเนี่ย ดีงามมาก
まきちゃんのピアノの演奏。あ、あ、ま、う、は、あり、う、う、あ、こ、お、い、は、
บลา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 
お、み、もう少しで他の子、ホーム、
บลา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 
み、え、い、ば、え、そ、こ、あ、い。
บอกตามตรงไม่ได้อ่านเลยสัก story เดียว skip ตลอด เฮ้อเย่ love gem นี่ไง rank ร้อยห้าไม่ได้ผ่านเลยแฮะโอ้
お茶とスープとかびっくりされるんですけど、実は折り紙結構得意なんです。
โอ้ยยากสุ่มเหลือเกิน อะไรวะเนี่ยอ่ะฟองก่อนฟองก่อนเออได้อ่านละ อีกรอบอ่ะเอาอีกรอบหาย ที่เก็บเป็นเพาเยอะๆเพราะว่าตั้งใจจะแบบ เอาไว้ทำ quest แต่ละวันนะเพราะว่ามันยังไม่เหมือนใน เจ พี ไงที่เล่นรอบเดียวแล้วได้เลยเงี้ยอ่ะเอาไปอันนึง ความละอยากสุ่มแรงกล้า เพื่อช่างมัน อ๋อ ตัวใหม่ด้วย เออ มีตัวฮิวด้วยเมื่อกี้เห็น นี่ไง อ่ะ favorite ดีกว่า ที่ได้อะไรมานะลืมดูอ๋อ นี่ไง โอเค
部員の皆さん。
อย่างช้าก็เอาให้เต็มไปเลย ทำดีขนาดนี้มีนี่ก็ไม่ได้แล้ว เอื้อรัว เอาเป็นว่าช่างมันเถอะเหลือแค่ตอนเหลือแค่ practice แล้วมั้งคงไม่มีใครอยากดู practice หรอกเอาเป็นว่าเราขอจบ part เพียงเท่านี้ถ้าเกิดเราแบบดูถึงสี่ทุ่มพ่อไม่ด่าอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมาทำวิดีโอสุ่มเลยของเจพีนะจ๊ะ ขอให้ได้คืออยากสุ่มมากตอนเนี้ยคือแบบดีใจครบเกินห้าสิบใจทั้งสองเซิร์ฟแล้วไม่ได้สุ่มอ่ะคือแบบ ว้า รู้ไหมมันต้องกดใจแค่ไหนอ่ะโอ้ยอะไรวะเนี่ย เป็นว่าเราขอจบ part เพียงเท่านี้นะจ๊ะโคโตริเฉิดฉายตรงนี้ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> เดี๋ยวปิด part ได้ตัวไหนดี
ぽかぽかおいびっくりされるんですけど。
ช่างมันเถอะ <laughs> เดี๋ยวนะ อ๋อดีรู้สึกที่นี่มีไอดอล เอส อาร์ อยู่สองตัวเองนี่หว่า เดี๋ยวจะว่างั้นปิดด้วยฮานโยแล้วกันน่ารัก
ライブができます。
สติกเกอร์เป็นสเกลมาสเตอร์ด้วยอีอี bye bye นะจ๊ะทุกคนจัดเพียงเท่านี้จ้า bye